เดี๋ยวเรามาดูเรื่องประเด็นวันสงกรานต์กันหน่อยนะคะท่านผู้ชม เรียกว่าข้าวสารที่เงียบเหงามาปี สอง ปี ตั้งแต่เจอเจ้าไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยเหมือนคืนชีพค่ะ เป็นคืนชีพในความคืนชีพที่แบบว่าในลักษณะที่จำเป็นหรือเปล่า เพราะนักท่องเที่ยวโอ้โหเต็มถนน บรรยากาศคล้ายๆ เหมือนที่เคยเกิดขึ้นเมื่อ สอง ปีก่อนๆที่เคยคึกคักที่ยังไม่มีโควิดนะคะ นี่นะคะ หลังจากไม่ได้เล่นสงกรานต์กัน สอง ปีเต็ม เหมือนกลับมามีชีวิตอีกครั้ง สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาค่ะ เมื่อวานนี้ถนนข้าวสารเนี่ยผู้สื่อข่าวของเราไปเกาะติดสถานการณ์ปรากฏว่าช่วงเย็นบรรยากาศเล่นน้ำสงกรานต์มันคึกคักค่ะ เนื่องจากว่านักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติทยอยมาเล่นน้ำกันแล้วอากาศมันร้อนด้วยนะผู้ชมนะ อย่างวันนี้อากาศร้อนมากๆเลย แต่ว่า มันแตกต่างจาก สอง ปีก่อนๆ เพราะมันมีเรื่องของกฎหมายนะสิคะ เจ้าหน้าที่เทศกิจเขาลงพื้นที่มาตรวจสอบ ร้านค้าทุกร้านเนี่ยก็ต้องปิดเพลงแล้วงดฉีดน้ำทันที คือสงกรานต์ในปีนี้เนี่ยมันไม่ใช่เหมือนในอดีตค่ะ ที่มันจะเล่นยังไงก็ได้แล้ว เพราะมันมีกฎหมายเรื่องของโควิด สิบเก้า ไงคะ เกี่ยวกับโรคระบาด แล้วประมาณสองทุ่มบรรยากาศช่วงค่ำถนนข้าวสารเนี่ย นักท่องเที่ยวมาต่อเนื่องเลยนี่ค่ะ นี่คือเกิดขึ้นเมื่อวานนะคะ ไม่ใช่ภาพเก่า ถึงแม้ว่าเขาจะห้ามเล่นน้ำก็ตาม เจ้าหน้าที่เทศกิจ ก็ยังคงมีคนฝ่าฝืนตลอดเส้นทางถนนข้าวสารเลย บรรยากาศคือคึกคักเลย นักท่องเที่ยวเต็มถนนเลย ปืนฉีดน้ำก็มาเป็นระยะ นี่นะคะ โดยก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่เทศกิจเจ้าหน้าที่เทศกิจเนี่ยเขาใช้รถเครื่องเสียงประกาศเตือน ผู้ประกอบการร้านอาหารนักท่องเที่ยวไม่อนุญาตให้ฉีดน้ำและเล่นน้ำตรงด้านนอกร้านนะ เพราะต้องทำตามมาตรการโควิด สิบเก้า ที่มันระบาดอยู่ ตอนนี้โควิดมันก็ยังไม่ได้ไปไหนนะคะ หากร้านไหนที่ฝ่าฝืน เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะถ่ายรูปเป็นหลักฐานและแจ้งปรับสูงสุด หนึ่งแสน บาท แต่ทีนี้สอบถามคุณสง่า ซึ่งเป็นนายกสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจถนนข้าวสารบอกว่าถนนข้าวสารเนี่ยเขาไม่ได้จัดกิจกรรมเล่นน้ำสงกรานต์ แต่ที่เห็นกันน่ะนักท่องเที่ยวเขาเล่นน้ำกันเป็นไปตามธรรมชาติ เขาอยากมาเล่นน้ำยืนยันว่าไม่ได้ฝ่าฝืนเป็นเพียงการสร้างสีสันสร้างบรรยากาศอ๋อ คือเขาไม่ได้จัดนะ ไม่ได้จัดเป็นงานนะ ไม่ได้เป็นประมาณแบบว่าเออข้าวสารเฟสติวัลไม่ได้เป็นงานสงกรานต์แต่คือนักท่องเที่ยวเขาเล่นกันไปตามธรรมชาติน่ะเหมือนกับว่าอ่ะพอถึงวันสงกรานต์ก็ต้องเล่นน้ำอย่างนั้น นี่ก็จะมีสวมใส่หน้ากากไปด้วย แล้วก็ฉีดน้ำไปด้วยบางคนก็ใส่บางคนก็ไม่ใส่อะนะคะ แต่เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องทำตามหน้าที่อะนะคะ นี่ เพราะเราก็ไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้มาสองปีกว่าแล้วนะท่านผู้ชมนะ
ดูclip จบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ